อ่า พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับช่องหาอยู่หากินเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สิพามา หาเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้ก็พ้อแล้ว หนึ่งไข่ อืมจ้ะ มีอีกไข่หนึ่งเด้อจ้า เห็ดระโงก ตูมมั่นสองตูมสองไข่ อืมจ้ะ มาจ้ามาเบิ่งตรงนี้ มาเร็วมาเก็บเอาเร็ว มา อืมไข่หนึ่งจ้ะ อืม
ไอ้โอ้
อ่าคุณยายเก็บเอา
เสียงตัวนี้
นี่ล่ะจ้ะ ไข่มันกำลังเป็นไข่จ้ะเห็ดมันกำลังออก มีได้ยายหลวนกำลังจิ้มอยู่นี่ ยายหลวนพอสักไข่แล้วอุ้ยไข่มันเลย
เอาเหรอ โอ้ยสามสี่ตุ่ม
สี่จุ่ม
นั่งเดี๋ยว
อืมมาโชว์นี่ <laughs> โชว์กล่องโอเคค่ะ อืมจากคุณยายพอ เห็ดระโงกเหลืองจ้าเอาเก็บเลยคุณยาย
เห็ดจ้า เอ๋ คือต้นสันโอ้ยเนาะ ดำเบิดกับมึง ขึ้นไปก็ไปล่ะ
อืมแล้วจ้า โดนโดนพ่อเทียจ้า
แกง เดี๋ยว
พอแล้วจ้าอีกดอกหนึ่งเห็นบ่จ้าโอ้ยดอกใหญ่งามแท้ดอก เห็นบ่จ้าเห็ดตะไคร้เด้อจ้านี่ หือดอกงาม ว่าสิย่างมาน้ำถนนจ้าสิไปเอารถ เลื่อนก็เลยได้เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งนะจ้า หอมหอมจ้าได้ปนหนึ่งอยู่ดอก มาจ้า หาเห็ดน้ำกันเด้อ พ้ออีกแล้วจ้าเห็ดระโงกดอกเอ้ยเห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งจ้า เพิ่นมาอยู่น้ำศอกจังสี่เนาะจ้า ได้เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งเนาะจ้า อันนี้เห็ดอีหยังอันนี้เพิ่นกินหมดแล้วเนาะจ้า ไปจ้าพ้อเห็ดผึ้งดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งเหลืองเนาะจ้าแกงแซ่บหวานจ้า อืม พ้อเห็ดตะไคร้อีกแล้วจ้า <laughs> คนละเครื่องกันกับ ไอ้นั่นนะจ้าเอ้ยห้อยเพิ่นกัดเห็ดตะไคร้เด้อจ้า ห้อยไอ้ อิหยังก็กิ้งกือกัดเด้อจ้า แล้วจ้าเห็ดระโงก <laughs> ดอกบานดอกหนึ่งจ้า อยู่ข้างทางนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเก็บออกก่อนเดี๋ยวจังหักเอามันเนาะ มีดอกตูมดอกนึงจ้ะ กำลังสิบาน จะแม่นกินเนาะบ่จงไว้ให้กันเลยที่รัก นี่จ้ะ อู้นอีกดอกนึงจ้ะนอนล้มอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่จ้ะ อืม นี่จ้ะ หายากหลายก็ต้องเก็บเอาจั่งซี้ล่ะจ้ะ จ้า พ้อเห็ดหน้าขาวอีกแล้วจ้ะอ๋อเห็ดข้าวแป้งจ้ะ สองดอก อืมคือเฒ่าแท้โอ้ยปวกกิน ขอแหน่เด้อจ้ะ หายากหลายก็เด้อเนาะเห็ด สองดอกจ้ะ นี่จ้า พอแล้ว พ่ออยู่ตัวเดียวโดดโดดบ่อยู่กับหมู่เลยเครียดหยังให้หมู่น้อนี่เนาะ อืมทั่วสิได้พ้อนำหมู่ งามๆจ้ะงามๆแต่โดนเขาเจ้ากินแหน่จักหน่อย มาจ้าพ้ออีกแล้วดอกหนึ่งจ้า อืมเป็นตาฮักแท้ โอ้ยพี่การเคิงหนึ่งจ้า นี่จ้า เก็บเอาก่อนเด้อ นี่จ้า ฝ้าวเก็บก่อนจ้าเดี๋ยวเขาเจ้าสิมาเอานำ มาเด้อ นี่จ้ะอุ้ยมัน นี่ละเกิดมาหัวตะเคยพ้อนี่ละจ้า เห็ดละโงกเหลืองจ้า อยู่นี่ละ เก็บเอาหมดแล้ว บ่ได้ตัวได้นี่ ละโงกเหลืองหมู่หนึ่ง ฝ่าวเก็บก่อนเดี๋ยวเพิ่นคือสิขึ้นมาทันจ้าสิบ่ได้ <laughs> หมดแล้วพออีกแล้วจ้าเห็ดทานหนึ่งดอกจ้ะ
พ่อฮอดเฮ็ดทานติ
พึ่งพ่อนี่ละแม่ จ้า เห็ดละโงก <laughs> ได้เครื่องเดียวจงไว้ให้เพิ่นกินหมด จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ อยู่ใน โพง อืม นี่ก็โดนกินโอ้บ่แม่นเจ้าของตักบ่ถือ เสียดายเนาะบ่เป็นหยัง เอาไว้เพิ่นเกิดใหม่ซะ เอาอีกแล้วจ้ะดอกหนึ่ง เห็ดกอบ่บุโอ้เห็ดกอ เห็ดกอใหญ่จ้ะ อืม จ้าเอาเก็บค่ะเก็บ
โอ้ ยมึงเนี่ย
อืมโอ้ยมันกิน
โดนกินน่ะ
เอาเก็บเอาเก็บเอา
โอ้โห
อืมงามงามงาม
มึงเนี่ย โอ้ย
อืม เฮ้ยค่อยๆเก็บเอามีใครแย่งดอก
เกือบโอ้ยสั่น
โอ้ยสับหนีหนึ่ง
โอ้ ยอ่อนซ่อน
เก็บเก็บออกมา
ตาอ่อนซ่อน อืม เอาออกสิติ
อืม ตัดออกตัดขามันออก
อืม ให้เห็นน้ำเพิ่นได้ไหมเห็นว่ากระไดเหลืองเหลือง
<laughs>
โอ้ยเนาะ
โอ้ยก็ย้อนแมนเพิ่นสาเบิ่งเพิ่นเก็บทั่วสิได้ค่อยๆเก็บเทียละตอก
ใหญ่เมียตัวเบื้องหน้าเอ้ยด้วย
เอ้ยไอ้เก๋คือหน้าเหลืองคักแท้
พูดน่ะ
เจ้าบ่ไหวเจ้านั่งเด้อ
ใหญ่เขียวเมื่อกี้นี่แหล้ว
เจ้าสิเขียวเฮ็ดหยัง
เขียวย่างเนี่ยแหละ
เอานี่เอา นี่นี่นี่ดอกหนึง
เก็บไปเร็วบ่ค่อยได้ยังวะ มึงไงแต่นี่แค่นี้ก็หายใจพอหาพองาบเลย
หน้าเขียว เฮ้ยเจ้าอย่ามาอันนี้เด้อ
แต่มันก็ ดีคือว่าแบบมันเฮ็ดให้แบบ เหงื่อออกไง
อืม
ออกกำลัง
อืมดอกงามๆหนึ่งหนึ่งจ้า
อืม มึงนี่ โอ้ย
นี่จ้าเห็ดละโงกหน่อยอีกดอกหนึ่งจ้า
นี่หยังอ่ะ
ผู้ใด เอา นี่นี่อีกดอกหนึ่งจ้า
บ้านก็ได้สองดอกสามดอก เจ๊ได้สามดอก
นั่งได้สองดอก
มันคือหนทางมันยังได้ ขนาดทุ่มกันยางตา
คุณยายพอสองดอกจ้าเอา
โอ้ยสองเลยหยาบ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 โหลด
สองดอกงามๆจ้า เอาจับเอา
หยาบ หยาบหยาบ
โอ้ยหายากเป็นได้ยากเถอะ
โอ้
<laughs> สองดอกงามๆไหนโชว์ดิโชว์ให้งามๆด้วย โอ้ย ค่ะอ่าเอาไปเก็บค่ะ
สวยค่ะสวย จ้า
พอแล้วจ้า เห็ดละโงกสองไข่จ้า
ไข่ห่านเด็ด
อ้าว คุณยายเก็บ ไปย่างหาน้ำเสียงรถ
ไข่ห่านไข่ห่าน
กำลังหาทางกลับบ้านก็ได้มาพอไข่สองไข่จ้า อืมโชว์หน่อยคุณยายโชว์กล่องเนี่ย เออโอเคค่ะอืมเห็ดหน้าแหล่จ้า
ไข่เห็ดละโงกจ้า บุสุก เห็ดทานดอกนี้
นี่ดอกหนึ่งจ้ะ
พี่ดอกพี่แห้งไง
อืมคุณยายอยากโชว์โอ้ยคืองามแท้แกงแซ่บๆเนาะ
สวยสวยสวยงามงาม
โอเค ดอกก้อย ดอกแหน่มันอ่าโอเคค่ะ
ไป
สิ้นสุดแล้วค่ะสำหรับมื้อนี้
อันนี้อันเปิดเบิ่งเห็ดละโงกดำอยู่มันเป็นสีบ่
อืม ไปตามหามามื้อนี้ละจ้าผลงานของมื้อนี้ก็มีเห็ดหลายชนิดเลยจ้า นี่ก็เป็นเห็ดละโงกเด้อจ้าอันนี้ก็จะเป็นเห็ดรวม เห็ดดิน เห็ดหน้าแหล่เห็ดตีนต่ำ เห็ดหน้าขาวเด้อจ้า แล้วก็เห็ด แดงๆนี่เหลืองส้มๆเหลืองๆนี่ก็เป็นเห็ดหน้างัวเด้อจ้านี่ภูมิใจนำเสนอ เห็ดตะไคร้เด้อจ้า นู่นคุณยายเอามาโชว์เห็ดตะไคร้จ้ะ แล้วก็ได้เห็ดเพาะนำอยู่จักป่นนี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะผลงานของมื้อนี้เนาะ
เออ
จ้าสำหรับมื้อนี้ก็
ไปเอาเกียร์นี่งั้นมา
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กับ ช่องอายุหากินนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
แชร์ด้วยนะคะ
คุณยายสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>